ก่อนรับชมคลิป ขอคนละ1ไลค์1แชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เมื่อเมียตั้งท้องได้สักระยะหนึ่ง ทองก็ตามเธอกลับไปอยู่บ้านนอกในอำเภอเล็กๆติดชายแดน และฝากเขาไปทำงานกับญาติคนหนึ่ง ที่รับเหมาสร้างบ้านซึ่งพักอยู่ในตัวอำเภอ ในทุกวัน ทองต้องนั่งรถสองแถวไปลงที่ท่ารถ และรอพี่ใหญ่มารับไปทำงานอีก เย็นแกก็มาส่งที่ท่ารถ เป็นเช่นนี้ทุกวัน ทว่าวันนี้ต่างออกไป
สงสัยวันนี้คงต้องพอแค่นี้แล้วล่ะวะ อ๋อทำไมล่ะพี่ ก็เจ้าของบ้านเพิ่งมาบอกว่าร้านวัสดุก่อสร้างขอเลื่อนส่งสุขภัณฑ์เป็นวันพรุ่งนี้แทนนะสิวะ เพราะว่ารถเขาเสีย
เมื่อพี่ใหญ่พูดแบบนี้ นายเรือง กับนายสนก็ยิ้มร่าขึ้นทันที เพราะถือว่าจะได้เลิกงานพักผ่อนเร็วกว่าทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นก็กงกันสักหน่อยดีไหมพี่ ถือว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับไอ้ทองมันด้วยไง
เฮ้ย มันจะดีเหรือวะ มีไอ้ทองยิ่งท้องแก่อยู่ด้วย คนท้องคนไส้ขี้หงุดหงิดจะตายไป
โธ่พี่ เมียมันเพิ่งจะท้องได้7 เดือนเองนะ ยังไม่ปุบปับคลอดเอาง่ายๆหรอกนะไม่ต้องกังวลขนาดนั้นหรอก แล้วนี่ก็เพิ่งจะบ่ายอะมีเวลาซัดอีกหลายชั่วโมงเลยทีเดียวเชียว เย็นๆนอนเข้าไปส่งมันก็ได้
พี่ใหญ่นั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนหันมามองเขา
แล้วเองว่าไงไอ้ทอง ก็ดีเหมือนกันนะพี่ ผมก็ไม่ได้จวดมานานแล้ว ถือว่าได้ปลดปล่อยอะ งั้นก็ไปจวดกันเลย
พี่ใหญ่พากลับไปกินกันที่บ้านเปิดแอร์เย็นช่ำ กินกันเลยทีเดียว แต่ละคนคอทองแดงกันทั้งนั้นทองเองแม้จะไม่ใช่คอเหล้าแต่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไอ้ทอง เอ็งนี่มันคอแข็งนี่หว่า ลิ้นดุชิบหายเลย ซัดหนักๆแบบเนี้ยไม่ใครก็ใครละวะเฮ้อต้องไปก่อนแน่ๆมึงตายอดตายอยากเล่ามาที่ไหนวะ
เอาน่านานๆทีพี่ดื่ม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 
เจอการรินแบบดุๆและถี่ๆเข้าไป ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ต่างก็ทยอยกันคอพับ ทองเองก็มึนหัวเต็มที่ พอมองไปนอกบ้านเขาก็ตกใจ เพราะมันมืดแล้วแงนดูเวลาที่ผนังก็ยิ่งใจเสียเข้าไปใหญ่ เพราะมันเป็นเวลา1 ทุ่มแล้ว
ชิบหายให้ตายโหงแล้วรถสองแถวกลับหมู่บ้านหมดหรือยังกันวะเนี่ย
ปกติ รถสองแถวที่เขาขึ้นกลับบ้านจะเป็นเวลาราว 5-6 โมงเย็นไม่เกินนี้
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ตื่นเร็วไปส่งผมที่ท่ารถหน่อยสิพี่
แต่ปลุกยังไงพี่ใหญ่ก็หลับเหมือนตาย เขาเลยหันไปทางเรื่องและสน แต่ทั้งสองสภาพก็ไม่ต่างกัน อย่าว่าแต่ให้ขับรถไปส่งเลย จะลุกขึ้นอย่างไม่ไหว
บ้าเฮ้ยไม่น่ากินจนเพลินเลยถ้ากลับไม่ถึงบ้านสวยแน่ๆเลยกู
ถ้ารถอยู่ในตัวตลาด ห่างจากบ้านของพี่ใหญ่ไป3 กิโลเมตร ถือว่าไม่ไกล แต่ก็ไม่ใกล้ ทองรีบวิ่งไปตามถนนสลัวเลือน แต่บางช่วงก็ต้องหยุดเดินเพราะถ้าวิ่งหมามันจะไล่กัด แล้วพวกหมานี้เป็นโรคอะไรไม่รู้เจอคนเมาเป็นไม่ได้ เป็นต้องออกมารุมเห่าเสียงดังโครมไปทั้งซอย
บ้าไอ้พวกนี้ดิเดี๋ยวพ่อจับทำเนื้อแดดเดียวซะดิ กูไม่ได้กินหมามานานแล้วนะ
ทองวิ่งไปจนถึงตลาด เห็นแสงไฟตามอาคารร้านค้าแถวนั้นเปิดสว่าง ก็พอให้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่พอเลี้ยวไปทางท่ารถเท่านั้น ใจเขากลับหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะถึงจะมีไฟเปิดสว่างแต่ตัวท่ารถเองก็เงียบเชียบว่างเปล่าไม่มีรถ ไม่มีคนเว้นแต่หมาผอมๆตัวหนึ่งที่นอนหนาวซุกอยู่ใต้หมานั่งยาว
ไม่จริงนะ
ทองเดินไปอ่านตารางการเดินรถ อีกทีให้แน่ใจ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาไม่เคยสนใจมันเลย เวลาที่ระบุไว้บนป้าย ก็ยิ่งตอกย้ำชัดเจน ว่ารถเที่ยวสุดท้ายที่กลับเข้าหมู่บ้านนั้นหมดตั้งแต่ตอน6 โมงเย็นแล้ว
ตายโหงละนี่เราต้องเดินกลับบ้านอีก15 กิโลเหรอวะเนี่ย
ด้วยระยะทางไกลขนาดนี้ ถ้าจะเดินก็ต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 3-4 ชั่วโมง กว่าจะถึงบ้านก็คงตี 1 ตี 2เอาแน่ๆ
ถ้างั้นก็ย้อนกลับไปนอนบ้านพี่ใหญ่สักคืนก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องลำบาก เฮ้ยมึงหาเรื่องตายแล้วไอ้ทอง เมียมึงโหดแค่ไหนมึงไม่รู้เหรอยิ่งท้องไส้แบบนี้ด้วยแล้ว อารมณ์แปรปรวนขั้นสุดยิ่งกว่าพายุไต้ฝุ่นอีกนะมึง ถ้ามึงไม่กลับไปนอนบ้านแล้วก็ เห็นทีมึงต้องม้วยมรณาคาตีนเมียมึงแน่ๆเลย ชีวิตพ่อบ้านใจกล้าอย่างกู
ทองเดินวนเวียนไปมาอยู่ในท่ารถ คิดไม่ตกว่าเลือกทางไหนดี แต่จู่ๆ กลิ่นเหม็นเน่าก็โชยมากระทบจมูก ทำให้ทองต้องเหลียวหน้าแลหลังเลิกลัก อะไรตายอยู่แถวนี้กันนะ มองไปทางไหนก็ไม่รู้สึก อุ่นใจ เพราะท่ารถดันมีเขายืนอยู่คนเดียวโดดๆหัวสมองเริ่มคิดไปทางที่ไม่ดี
ต้องเลือกมาสักทางแล้วละวะ
ทองเดินออกไปจากตรงนั้น แต่ยังไม่ทันพ้นชานชาลาก็มีรถกระบะคันเก่าๆคันหนึ่ง แล่นเข้ามาชะลอหยุดอยู่ใกล้ๆตาแก่ที่นั่งคู่กับคนขับโผล่หน้าออกมาถาม
อ้าวไอ้หนุ่ม ตกรถละสิท่าฮะว่าแต่บ้านเองอยู่ทางไหนล่ะ
ทองยืนนิ่งไม่ตอบเพราะรู้สึกไม่ไว้ใจ แกเลยบอกว่าพวกแกก็มักจะแวะเข้ามาดูที่ท่ารถเกือบทุกวัน เพื่อเจอคนในหมู่บ้าน ที่ไม่มีรถกลับบ้าน จะได้พาติดรถกลับไปด้วย ทองค่อยโล่งใจ
ผมอยู่บ้านคลองยางครับตา
เอาทางผ่านพวกข้าพอดี พวกข้าอยู่บ้านห้วยเดือ เลยหมู่บ้านของเองไปอีกหน่อยหนึ่งเท่านั้นแหละ มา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 ขึ้นรถ ขึ้นไปนั่งท้ายกระบะกับไอ้อินกับไอ้เปลวได้เลย
โอ้สวรรค์มาโปรดแท้ๆทองนึก แล้วรีบปีนขึ้นท้ายรถอย่างว่าง่าย ท้ายรถนอกจากคนแล้ว ยังมีอุปกรณ์และเครื่องมือช่างหลายอย่างวางอยู่ด้วย หนุ่มน้อยทั้งสองขยับที่ทางให้ทองนั่ง
ดีเลยพี่ ผมสองคนกำลังอยากมีเพื่อนคุยอยู่พอดีเลย นั่งคุยกันสองคนทุกวัน เบื่อหน้าก็จะแย่อยู่แล้วอะ
บนเส้นทางมืดสลัวและเปล่าเปลี่ยว รถกระบะคันเก่าคร่ำของช่างโมดแล่นไปเรื่อยๆ ตามสภาพรถ ลมเย็นที่ตีหน้าทำให้อาการเมาของทองดีขึ้นขณะสองหนุ่มชวนกันพูดคุยไม่หยุด กระทั่งถึงโค้งหนึ่ง จู่ๆสองคนนั้น ก็หยุดคุยกันเอาดื้อๆอย่างน่าสงสัย ทองจะเอ่ยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ทว่าจู่ๆรถก็เกิดเสียงดังปัง รถเอียงวูบส่ายไปมาเหมือนควบคุมไม่ได้
รถยางแตก
เท่านั้นเอง ทุกคนต่างเกาะคว้าขอบกระบะแน่นเพราะกลัวว่ารถจะหลุดตกข้างทาง แต่แล้ว รถก็ชะลอความเร็วลง ช่างโมดสามารถประคองรถจอด บนไหล่ทางได้สำเร็จทองค่อยหายใจคล่องปอด
เออ แตกตรงไหนไม่แตกดันมาแตกเอาโค้งผีสิงนี่
นั่นนะสิตอนแรกฉันก็คิดว่ามีคนยิงซะอีกโอ้ยร้องซะเสียชายเลย
ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้ว มาไออินไอเปลวช่วยกันถอดล้อเปลี่ยนยางอะไรดีกว่า
ในตอนแรก สองหนุ่ม ก็ทำท่าจะเข้าช่วย ทว่ายังไม่ทันหยิบแม่แรงและกากบาทถอดล้อเสียงปูดปาดก็ดังมาจากก้นของไอ้อิน
โอ้ย ไม่ไหวแล้วส้มตำปูปลาร้าตอนเที่ยงทำพิษซะแล้วพี่มอด ไม่ไหวแล้ว
อินเหาะวิ่งหายไปในป่ามืดข้างทาง
เอ้ารอกูด้วยสิเฮ้ยกูก็ขี้แตกเหมือนกัน
หนุ่มเปลววิ่งหายไปอีกคน ตะบุญร้องตะโกนเตือนไล่หลัง
เนี่ยอย่าเข้าไปลึกนะเว้ยป่าเนี่ยมันยังไงพวกเองก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว
ทองชักสงสัยเลยเอ่ยถาม
เอ๊ะแถวนี้มันยังไงเหรอครับตา
เฮ้ยเล่าหาเสียวสันหลัง แถวเนี้ยมันเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆอะสิวะก็พูดตรงๆเลยป่าแถวเนี้ยผีดุอะสิมันชอบเอาคนไปเป็นตัวตายตัวแทนนะแทบทุกเดือนเลยเวลากลางค่ำกลางคืนนี่ถ้าเองไม่จำเป็นนะอย่าขับผ่านทางนี้เชียวนาเข้าใจไหมเดี๋ยวจะหาว่าข้าไม่เตือน
ตาล้อผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย
บ้าไอ้นี่เรื่องแบบนี้ใครจะล้อเล่นกันละวะฮะเองนะเพิ่งมาอยู่ที่นี่ก็เลยไม่รู้เรื่องนะสิท่าเฮ้ยจะล้อเล่นเพื่อ
พอเถอะหน้าตาเดี๋ยวน้องๆมันก็กลัวไปมากกว่านี้ รีบทำให้มันเสร็จเถอะฉันเองก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้เหมือนกันมันหนาวๆเย็นๆยังไงก็ไม่รู้
สิ่งที่ช่างโมดกับตาบุญคุยกัน ชักทำให้ทองรู้สึก หวั่นๆขึ้นมาเหมือนกัน และแล้วช่างโมดกับตาบุญ ก็ช่วยกันเปลี่ยนยางอะไหล่เสร็จ ซึ่งก็จังหวะที่สองหนุ่มเดินสบายตัวออกจากป่ามาพอดี ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไร แต่พอเขามองเลยคนทั้งสองไป สิ่งที่เห็น ก็ทำเอาเขาถึงกับตะลึงค้างหนาวสะท้านขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน
กับ พวกเอง พาใครออกมาด้วยวะน่า ตาหมายถึงใครอ่ะฉันไม่เข้าใจ
อินกับเปลวหันไปมองหลัง เท่านั้นเองสองหนุ่มตกใจตาเลือก ยืนตะลึงค้างเหมือนแท่งหิน
พี่
เอาเฮ้ยพวกเอ็งวิ่งสิเว้ยยืนเซ่อทำไมรอให้มันแดกอยู่ทำไมกัน
คือฉันก้าวขาไม่ออก ฉันก็เหมือนกัน ฉันด้วย
ทองอยากวิ่งเข้าไปช่วยแต่ไม่ทันการเพราะพวกผีดิบ ถึงตัวคนทั้งสองแล้ว พวกมันช่วยกันรุมถึงกัดกินคนทั้งสองอย่างตะกูมตะกราม ทองกับตาบุญกระโดดขึ้นรถเรียบร้อยแต่ช่างโมดดันสตาร์ทรถไม่ติดเสียอีก
เวไน ติดสิติดสิวะ มาตายอะไรเอาตอนนี้เล่าไอ้รถเฮงซวย
จะหนีไปไหนกัน แล้วพวกเรา ไปจับไอ้สามตัวนั่นก่อน
ผีร่างโยงนำลูกสมุนส่วนหนึ่ง วิ่งเหาะๆตรงมาที่รถ ตาบุญเห็นท่าไม่ดี รีบพาทองกระโดดหนีลงจากรถ
ง่อยอยู่ไม่ได้แล้วโว้ยเพ่นแล้วไอ้หนุ่ม
แกพาวิ่งไปตามถนนตรงไปทางหมู่บ้านห้วยยาง โดยมีช่างโมดวิ่งอยู่รั้งท้ายแต่วิ่งไปได้ไม่ถึง50 เมตรผีอีกกลุ่มก็โผล่ออกมายืนขวางอยู่กลางถนน ทุกคนเบรกกันตัวโกง หน้าก็ผี หลังก็ผี ตาบุญจึงพาหนีเข้าป่าข้างทาง พาวิ่งลัดเลาะไปตามสุมทุมพุ่มไม้
ตาบุญฉันเห็นแกห้อยของดีของขลังเต็มคอเลยเอาออกมาสู้กับผีบ้างไม่ได้เหรอ
ถ้าของยังอยู่ก็ดีนะสิวะเฮ้ยไอ้ตะกี้มันหลุดหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เฮ้ยพระล่วงสมชื่อ
เอาเวรกรรมแบบนี้พวกเราจะไม่กลายเป็นอาหารของพวกมันหรือไง
ทองได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งใจเสีย นี่เขามาเจออะไรกันวะเนี่ย ไม่น่าติดรถมาด้วยเลยโคตรซวย ขณะวิ่งหนีกันสุดพลังเสียงเขย่าปราสาท ก็ยิ่งดังไล่หลังมา
คิดว่าจะหนีพ้นแล้ว <laughs> ยอมข้ากับบริวารสิดีๆ
ตาบุญปลอบใจ
ทนกันอีกหน่อยนะเดี๋ยวพ้นป่าละเมาะนี่ไปหน่อยก็น่าจะถึงบ้านห้วยยางของเองแล้วล่ะไอ้หนม
ทองค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่ก็แค่แวบเดียวเพราะเขาดันไปเหยียบเอาหนาม จนทะลุรองเท้า
เฮ้ยตาหยุดก่อนหนามตำเท้าผมอ่ะช่วยเอามันออกก่อนไม่งั้นผมไปต่อไม่ได้แน่เลย
โถ่เฮ้ยเอ็งนี่มันดวงตกดวงซวยจริงๆเลยงั้นเราต้องหาที่ซ่อนแล้วล่ะ นั่นไงไปหลบในพุ่มไม้กันก่อนก็แล้วกัน
ทั้งสองช่วยกันพยุงทองเข้าไปซ่อนตัว
นั่งนิ่งๆอย่าขยับนะแล้วก็อย่าหายใจแรงเป็นอันขาด
ไม่นานพวกผีป่าก็ตามมาทันพวกมันหยุดกวาดตามองไปรอบๆตัว ราวกับรู้ว่า มีคนซ่อนอยู่แถวๆนี้
เฮ้ยยอมให้จับเสียดีๆเถอะนะเพราะไม่ช้าก็เร็วพวกเอ็งก็ไม่รอดจากข้าอยู่ดี รู้ไหมจมูกของข้าเนี่ยไวยิ่งกว่าสุนัขตำรวจซะอีกนะเว้ย <laughs>
ผีร่างโย่งเดินเข้าใกล้ที่ซ่อน ใจทองก็ยิ่งสั่นระรัวแทบคุมสติไม่อยู่ แล้วอะไรไม่ว่า ตาบุญกลัวเขาหายใจแรงหรือไงไม่รู้ยื่นมือมาปิดปากเขาไว้แน่น แต่เหมือนแกหวังดีประสงค์ร้าย เพราะมือข้างนั้นมันเหม็นบัดซบมากเหมือนแกไปจับโดนขี้หมามา ทองดิ้นอักเพราะอยากอ้วก และเสียงขยับตัวกันนี่เองทำให้พวกผีได้ยิน
นั่นพวกมันอยู่ในนั้นลากตัวมันออกมา
ทองถูกเหล่าผีลากตัวออกมาพร้อมกับคนทั้งสอง ผีร่างโยง ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ จนได้กลิ่นลมหายใจเหม็นๆ
ไง ไอ้หนู มาเฝ้าของนี้แทนข้าหน่อยนะ
ไว้ชีวิตผมด้วยเถอะนะครับ คือเมียผมกำลังท้องแก่ ต้องการคนดูแล
ทองร้องไห้ละล่ำละลักขอชีวิต แต่พวกผีป่ากลับพากันหัวเราะชอบใจ
เมาจนไม่กลับบ้านกลับช่องอย่างนี้แหละดูแลเมียข้าละเกลียดนักไอ้คนตอแหล
ผีร่างโยงคว้าคอเขาบีบเต็มแรง จนหายใจไม่ออก
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้ยง เอ็งอย่าทำอะไรไอ้หนุ่มคนนี้เลยนะสงสารมัน ถ้าเอ็งอยากได้ใครเป็นตัวตายตัวแทนของเอ็งแล้วก็เอาข้าไปแทนเถอะข้ายอมตายเลย
ผีร่างโยงหัวเราะร่า
ฉันจะเอาตาไปทำไม ก็ในเมื่อตาไม่ได้ต่างจากฉันเลยนี่จำไม่ได้แล้วว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ยตากับพรรคพวกของตาเนี่ยก็พากันลดความตายอยู่ที่นี่เหมือนกัน <laughs>
เออใช่กูลืมไป ข้าลืมว่าตัวเองตายไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็เว้นมันสักหน่อยเถอะเพราะว่าข้าน่ะเป็นญาติกับเมียมันไอ้หมอนี่มันจึงเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานของข้าเหมือนกันนี่แหละน่าปล่อยมันไปเถอะเดี๋ยวข้าจะให้มันน่ะทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้
ได้ ฉันจะเว้นไว้สักคนก็แล้วกันแต่ห้ามลืมสัญญาเด็ดขาดไม่งั้นฉันกับพวกจะไปหักคอมันถึงที่แน่
นี่ไอ้ทองเอ้ย ที่ข้ามาส่งเองเนี่ยก็ด้วยเหตุผลสองอย่างหรอกนะหนึ่งเลยคือ เพราะข้าสงสารเองและสองข้าต้องการสั่งสอนเองเหมือนกันว่ะ เหล้านะกินมันให้พอประมาณเพราะคนข้างหลังน่ะเขาเป็นห่วง และที่สำคัญเลยนะเมาแล้วไม่ขับเว้ยเดี๋ยวจะกลับมาลดความตายเหมือนพวกข้าหรอก <laughs>
นี่ผีพาเขาหนีผีหรือนี่ ช็อกในช็อก ทองหมดสติไปตรงนั้นเอง รู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วเขากลับถึงบ้านโดยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้เมียฟัง และพาเธอไปทำบุญที่วัดเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกคน ส่วนเรื่องเหล้ายานั้น เขาก็กลายเป็นคนแซ่จาง กินแต่บางๆไม่กล้าดื่มหนักอีกเลย เพราะเหตุการณ์สยองในค่ำคืนนั้น มันยังตราตรึงอยู่ในใจเขา ไม่เคยลืมเลือน หลังจากรับชมคลิปจบ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ